สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับอยู่กับโครงการ Neo Star Project ทูนั่นเองครับน้องนาน่าครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ให้น้องๆมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ
ใช่ครับ
ได้มาร่วมร้องเพลงประกอบลีลานะคะ เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศทางด้านนี้นะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์แล้วก็น้องๆนะคะ ส่วนเป็น
ใช่ครับ
N อะไรนั้นต้องไปสัมภาษณ์เนาะ
ถามกันเลย ใช่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนให้ท่านอาจารย์ทั้งสองนะคะ ช่วยแนะนำตัวนะคะ พร้อมกับชื่อโรงเรียนแล้วก็หมายเลข N ด้วยค่ะ
ครับ
ครับ กระผมนายสุเทพมันฟั่นรองผู้อำนวยการศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสุภักจิราสุขดวงค่ะ เอ็น ห้าหก นะคะ จากโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วค่ะ
ค่ะเอ็น
ครับ
ห้าสิบหก นะคะพี่วิน
ใช่ครับ อ่าจากอ่ารูปแบบการแสดงในรอบนี้ครับแตกต่างจากรอบที่แล้วยังไงบ้างล่ะครับ
อืม
ครับ เรานำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดตาก
ครับ
ซึ่งเรามีจุดเด่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทีลอซู นะครับแล้วก็มีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเรื่องของกระทงสายซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของจังหวัดตากนะครับที่นำเผยแพร่ในงานชิ้นนี้ครับ
ครับ
แล้วสังเกตเห็นว่าชุดการแต่งกายแปลกๆวะ
ใช่อ่าดูอลังการทุกคนเลยนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
มีบ่งบอกถึงอะไรบ้างอะครับ
ครับบ่งบอกถึง ความเป็นท้องถิ่นของเรานะครับแล้วก็ธรรมชาติผสมผสานกันระหว่างของ ธรรมชาติหน้ายนแล้วก็ภูมิพลเขื่อนใหญ่แล้วก็มารวมถึงกระทงสายประเพณีของท้องถิ่นแล้วก็ประเพณี วัฒนธรรมสี่ภาคที่เราจะมิกรีมิกเข้ากับเข้ากันด้วยนะครับ
อยากให้ท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะรบกวนขอคะแนนโหวตจากพี่น้องทางบ้านนะคะรวมทั้งบอก
ครับ
N ด้วยค่ะ
ครับ เอ็น ห้าสิบหก นะครับขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องทั่วทุกภูมิภาคนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น ห้าสิบหก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเพื่อต่อบันไดต่อไปในขั้นสูงต่อไปครับขอบคุณมากๆทุกแรงเชียร์แรงโหวตครับผม
ตอนนี้นะคะพี่วินเราก็ได้สัมภาษณ์อาจารย์ไปพอเหมาะแล้วเนาะ
ใช่ครับน้องนาน่าครับ ใช่ครับ
ชักอยากรู้ความคิดเห็นของน้องๆอืม
ของน้องๆอ่าว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแสดงในครั้งนี้ครับ
เราไปดูกันเลยค่ะ
ครับไปเลยเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่เด็ดของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเผยแพร่วัฒนธรรมของจังหวัดตากเราค่ะ นั่นก็คือกระทงสายนั่นเองค่ะ และก็ทุกๆทีมนะคะ อย่าหวังเลยนะคะว่าจะ ชนะพวกเราได้นะคะ เพราะว่าพวกเราวันนี้มาเต็มร้อยค่ะ พวกเราจะมาพิชิตเงินล้านให้ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณท่านผอขวัญเรือน และก็ท่านผอพี่โลมนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนพวกเราได้มาเยือนนะณเวทีนี้นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เป็นเอกศิลป์แห่งท้องถิ่นแผ่นดินสยาม ลือเลื่องนาม กระทงสายแห่งชายไทย ธรรมชาติน่ายล ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่ายาง เจ้าพ่อพะวอองอาจ ธรรมชาติแสนสวย ร่ำรวยอัญมณีชมของดีที่ริมเนย
ทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยทั้งสวยงามร่มเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินที่นี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาวไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนกล่าวนามสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายแต่ชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรา ของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยซึ่งสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนกล่าวนามสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำมาเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
วันนี้นะครับโรงเรียนนี้มานี่แบบน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยงามเหลือเกิน
ครับ
แต่พอเรื่องราวของการนำเสนอเรื่องอาจารย์เคยบอกหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
การที่เอาเพลงมา mix กันเนี่ยนะครับต้องต้องต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่า
ตรวจสอบ
เอ่อตรวจสอบก่อน
นะฮะ
อย่างเพลงลอยกระทงเนี่ยเอ่อถ้าเกิดช่วงที่กลางๆเพลงเอ่อลูกๆจะมีการเขาเรียกว่า
ครับ
voice นำเข้าเนาะก็ต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องเบาเพลงลง
เพลงลอยกระทงมานี่นะผมว่าทุกคนนี่ลำตาม
ค่ะ
ลำมาสวยนะ
เลยนะ
โอ้
ครับ
สวยงามมากนะฮะ
แต่คนข้างหน้าสองคนต้องมาไปฝึกรำก่อนนิดนึงนะฮะรำยังไม่ยังไม่เป็นไทยเท่าไหร่เนาะนะครับเหมือนกับยังเต้นมากกว่านะฮะ
ครับ ครับผม ครับแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนเลยนะฮะ
อ่าเอาขอยกนิ้วให้อีกหนึ่งโรงเรียนไปโหวตเอาเองก็แล้วกัน
อ่าปรบมือให้กำลังใจด้วยคร
นะคร
มากันเยัอะๆนะ
บ
ับ
คะ
ค่ะ แล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากติดตามผลงานของเรานะคะ รวมถึงน้องๆ เอ็น ห้าสิบหก นะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ
ใช่
แล้วก็ช่องสยามธุรกิจ Channel ค่ะ
กิจ Channel ครับแล้วก็หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับแล้วก็นิตยสารสยามแม็กซิมัมอะไรนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนาน่าพี่วิน แล้วก็ทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์และก็น้องๆมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์นะครับน้องๆทุกคนนะครับครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราสองคนพร้อมคณะอาจารย์นะคะ แล้วก็น้องๆ เอ็น ห้าสิบหก นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้